ตอนนี้นักศึกษาพอจำได้ไหมคะ ถ้าเป็นช้อยเนี่ยบางคนก็บอกว่าเอาสั้นสุดไว้มาตรฐานที่1ระวังโดนหลอกนะคะ อาจารย์อยากให้ลองค่อยๆนึกดูว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือคุณภาพของผู้เรียน ดังนั้นจึงไว้ข้อที่1 ข้อที่2ก็คือกระบวนการบริหารและการจัดการ และข้อที่3ก็คือเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญค่ะ ซึ่งในแต่ละมาตรฐานนะคะ ก็จะมีรายละเอียดปลีกย่อยนะคะเช่น 1.1 ผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการของผู้เรียนนะคะ ก็จะมีข้อย่อยนะคะจำนวนทั้งหมด 6 ข้อ อาจารย์ขออนุญาตทำแถบสีนะคะ สิ่งเหล่านี้เราจะต้องเตรียมหลักฐานนะคะ เพื่อเป็นการบ่งบอกนะคะว่าตลอดปีการศึกษาที่เราได้จัดการดำเนินการมาเนี่ยความสามารถของผู้เรียนเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยอย่าลืมเก็บข้อมูลให้ครบถ้วนทุกข้อด้วยนะคะ ต่อมาเราลองมาดูคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียนกันค่ะ คุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียนนะคะ มีทั้งหมด 4 ข้อ ดังที่อาจารย์ทำแถบสีไว้ค่ะ อาจารย์คะข้อมูลแค่นี้จะทำยังไงดีคะอ่านแล้วไม่ค่อยเข้าใจเลยนะคะ ในเล่มนี้นะคะ ได้อธิบายรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ เรียกว่าคำอธิบายซึ่งอยู่ทางด้านล่าง ดังนั้นแล้วเนี่ย นักศึกษานะคะ หรือผู้เรียนทุกคนนะคะ สามารถเข้ามาอ่านคำอธิบายเพิ่มเติมนะคะ เพื่อทำความเข้าใจของแต่ละข้อย่อยว่าสิ่งที่จะต้องนำมาแสดงเป็นหลักฐานเนี่ยมีได้แก่อะไรบ้าง อาจารย์ขอเลื่อนอย่างรวดเร็วนะคะ พวกนี้นะคะ นักศึกษาสามารถไปอ่านเองนอกเวลาได้นะคะ อาจารย์จะมา พามาดูในมาตรฐานที่2เลยค่ะ ก่อนมาตรฐานที่2นะคะ อาจารย์ขอให้ดูเรื่องของการให้ระดับคุณภาพ เป็นหัวใจสำคัญค่ะ การให้ระดับคุณภาพมีอยู่ 5 ระดับนะคะ เช่นเดียวกับระดับปฐมวัย ใครยังจำระดับคุณภาพไม่ได้ เราลองมาทวนกันค่ะ 1 คือกำลังพัฒนา ไม่ใช่ด้อยพัฒนานะคะ บางคนจำได้แต่คำว่าพัฒนาพัฒนากำลังพัฒนานะคะ การประกันคุณภาพทางการศึกษาต้องให้กำลังใจค่ะ คำว่าด้อยพัฒนานะคะ เป็นการทำร้ายจิตใจนะคะ เราควรเลือกใช้คำที่ดีมากขึ้น ในที่นี้จึงใช้คำว่ากำลังพัฒนา ระดับที่2คือปานกลาง ลำดับที่3คือดี ลำดับที่4คือดีเลิศ บางคนบอกว่าดีเลิศนี่คือสูงสุดแล้วค่ะอาจารย์ มันจะมีคำว่าเกินคำว่าดีเลิศเหรอคะ ลองมาดูกันค่ะ คำว่ายอดเยี่ยม นักศึกษาบางคนบอกอาจารย์คะทำยังไงดีคะจำไม่ได้เลยค่ะ นึกถึงเพลงตอนที่เขาร้องกีฬาสีกันไว้ค่ะ มีผุดอยู่ในใจมั้งไหมคะ ยอดเยี่ยม เกรียงไกรเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะอาจารย์เลยอยากจะบอกว่าถ้ามีช้อยมา คำว่าดีเลิศกับยอดเยี่ยมนึกออกไหมคะว่าอันไหนคือระดับสูงสุด ใช่ค่ะยอดเยี่ยมค่ะนะคะและจะทำยังไงล่ะคะให้โรงเรียนที่เราอยู่เนี่ยได้ระดับยอดเยี่ยม นี่คือรายละเอียดค่ะ ถ้าโรงเรียนของเราผู้เรียนนะคะ มีความสามารถในการอ่านการเขียนการสื่อสารและการคิดคำนวณสูงกว่าเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด1ก้าวเล็กๆเข้าสู่ยอดเยี่ยมแล้วค่ะต่อมา ทุกหัวข้อค่ะที่ได้มีการระบุไว้นะคะ จะต้องครบทุกข้อนะคะโรงเรียนถึงได้ในระดับยอดเยี่ยม ในที่นี้เนี่ย ถ้าเรามีความมุ่งมั่นว่าจะเข้าสู่ระดับยอดเยี่ยมมาทำตอนสิ้นปีการศึกษาคิดว่าทันไหมคะ อาจารย์ว่าจะค่อนข้างยากดังนั้นแล้วเนี่ยเราควรจะต้องทำการเตรียมพร้อมก่อนนะคะโดยการศึกษาเกณฑ์นะคะว่ามีเกณฑ์อะไรบ้างนะคะแล้วก็ไปพัฒนาผู้เรียนนะคะซึ่งแต่ละหัวข้อย่อยเนี่ยก็มุ่งหวังให้ผู้เรียนเนี่ยมีศักยภาพนะคะที่ดีนะคะดังนั้นแล้วเนี่ยก็อยากจะให้พวกเราอะค่ะลองวิเคราะห์ก่อนนะคะว่าจะทำอย่างไรนะคะแต่ถ้าทำไม่ได้ ระดับดีเลิศนะคะเราก็ลองดูนะคะว่ามีหัวข้ออะไรบ้างเนี่ยค่ะคือรายละเอียดนะคะสรุปก็คืออย่างมาตรฐานที่1นะคะ ต้องทำความเข้าใจก่อนว่ามาตรฐานที่1เนี่ยมีสิ่งใดบ้างโดยการศึกษาจากคำอธิบายต่อมาเราอยากได้ระดับการศึกษาไหนก็ให้มาดูหัวข้อย่อยนะคะว่าแต่ละระดับคุณภาพเนี่ยจะต้องทำอะไรบ้างนะคะมีรายละเอียดอะไรนะคะเนี่ยก็คือเราก็ปักเสาไว้ว่าเนี่ยจุดนี้แหละเป้าหมายที่โรงเรียนเราจะไปถึงนะคะแล้วปีการศึกษานั้นน่ะเราก็พัฒนาให้ครบถ้วนนะคะ ต่อมามาตรฐานที่2นะคะกระบวนการบริหารและการจัดการนะคะเป็นมาตรฐานเดียวที่ไม่ได้พูดถึงผู้เรียนนะคะคุณภาพของผู้เรียนนะคะแล้วก็มาตรฐานที่3ก็มีคำว่าผู้เรียน มาตรฐานที่2ไม่มีคำว่าผู้เรียนนะคะก็คือกระบวนการบริหารและการจัดการมีอย่างไรบ้างก็จะมีหัวข้อย่อยอยู่ตรงนี้นะคะทั้งหมด6หัวข้อย่อยนะคะแล้วก็มีคำอธิบายมาหน้าตาลักษณะนะคะก็จะคล้ายๆกับมาตรฐานที่1ดังนั้นอาจารย์ขออนุญาตเลื่อนมาดูเลยนะคะว่าการให้ระดับคุณภาพ คิดว่ามีกี่ระดับคะ ใช่ค่ะมีจำนวนระดับคุณภาพเท่าเดิมค่ะคือ5เราไปมุ่งสู่ยอดเยี่ยมเลยนะคะ นะคะ ก็พอดีหน้าพอดีนะคะ ยอดเยี่ยมนะคะ ก็จะมีรายละเอียดดังนี้นะคะ ดังนั้นเราจะต้องวางแผนนะคะ แล้วก็ สร้างหลักฐานนะคะ โชว์เพื่อให้คณะกรรมการนะคะ เห็นว่าโรงเรียนของเราอะค่ะ มีการพัฒนาครบถ้วนนะคะ ตามประเด็นที่พิจารณาดังนี้ค่ะ มามาตรฐานสุดท้ายกันนะคะ มาตรฐานที่ 3 จะเป็นกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญนะคะ มีคำว่าผู้เรียนนะคะ มีเกี่ยวกับนักเรียนนะคะ ในที่นี้เนี่ยก็มีหัวข้อย่อยทั้งหมด 5 หัวข้อย่อยนะคะ ที่อาจารย์ทำแถบไว้ค่ะ ใครอ่านข้อมูลตรงนี้แล้วยังไม่ค่อยเข้าใจนะคะ เช่นเคยค่ะ สามารถมาดูรายละเอียดที่คำอธิบายได้ในส่วนนี้นะคะ ทำอะไรอาจารย์อยากให้มีเป้าหมายไว้ในใจค่ะ ดังนั้นเราลองมาดูประเด็นที่จะพิจารณากันนะคะว่าจะพิจารณาอย่างไรบ้างโรงเรียนถึงได้ระดับยอดเยี่ยม ค่ะ ประเด็นที่พิจารณานะคะก็มีดังนี้นะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยเรื่องของการประกันคุณภาพเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ โดยเฉพาะการประกันคุณภาพภายในที่ต้องจัดทุกปีการศึกษานะคะ แล้วก็ภายนอกนะคะ ก็จะ 5 ปีนะคะ ดังนั้นเป็นสิ่งที่โรงเรียนจะต้องทำนะคะ เพราะว่าถูกกำหนดโดยกฎกระทรวงนะคะ ในเมื่อเราได้ทำงานในจุดนี้แล้วเนี่ยอาจารย์ก็อยากจะให้เรามุ่งหวังคุณภาพของผู้เรียนที่มาเรียนกับเรานะคะ ให้เขามีคุณภาพสูงสุดนะคะ การประกันคุณภาพก็จะช่วย ในการบอกรายละเอียดในส่วนนี้ได้นะคะ ดังนั้น เมื่อจบจากคลิปนี้แล้วนะคะ อาจารย์อยากให้พวกเรานะคะ เข้าไปดาวน์โหลดนะคะ เอกสารเรื่องของแนวทางการประเมินคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษานะคะ เพื่ออ่านรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ใครสนใจเรื่องของศูนย์การศึกษาพิเศษนะคะ ก็มีอยู่ทางด้านล่างนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องเกี่ยวกับการเกณฑ์นะคะ แล้วก็หลักฐานนะคะ อาจารย์ก็จะขอแนะนำเพียงเท่านี้นะคะ ของระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ขอบคุณค่ะ